วันนี้เมนูอะไร Vivi สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนที่เป็นคนดี เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม ไทยทั่วโลกนะคะ ทั่วโลกก็มีรักโลภโกรธหลง โลภโลภโลภคืออะไร <laughs> โลภะโลภะโลภคือวันนี้วันอะไรวันที่หนึ่งเอาก็มีอิมซิมแต่วันที่หนึ่งเขาพากันไปไหนหมดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งหวยออกเอาคือวางสันเนาะบัดนี้ไปรุ่นหวยกันบอกคือมีอิมซิมนะคะ เมนูอะไร Vivi วันนี้จะทำเมนูความสุขของเราเราเลือกได้นะคะเราไม่ไปงมงายกับใคร วันนี้วันที่หนึ่งเขามีดอิมซิมพากันไปขูดต้นกล้วยพากันไปขูดต้นพร้าวละบอกพาไปขูดอีหยังอีกปะนี่ Vivi ไม่เล่นการพนันนะคะเพราะว่าความสุขของเรา เรามีงานสมมุติว่าเรามีงานทำเราไม่เล่นเราก็สะสมเราก็จะมีอนาคตที่ดีนะคะไม่ไปงมงายกับสิ่งที่ว่าเรามองไม่เห็นน่ะบางคนก็บอกว่าเลขแต่ก็ไม่ได้ว่าใครนะคะอันนี้เป็นความหวังเป็นการเสี่ยงโชคแต่มันทำให้เราติดมันทำให้เราคิดคิดเองว่าโอ้งวดนี้มันต้องมาตัวนั้นตัวนี้อย่าให้ใครอย่าไปหลงงมงายแล้วท่านก็จะมีห้าบาทท่านเก็บไว้ห้าบาทเดือนหน้าเราเก็บสิบบาทเราเก็บร้อยสองร้อยสามร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเก็บสิบปียี่สิบปีเราไม่เล่นการพนันเราก็มีเงินล้านนะคะฝากเตือนฝากเตือนใครที่ไปหลงงมงายก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่อย่างคำโบราณท่านว่าโอ้ยวันนี้ก็มีแต่โบราณโบราณเพราะว่า Vivi เป็นคนโบราณโบราณท่านว่าไฟไหม้สิบครั้งยังไม่เท่าการเล่นการพนันอันนี้คือเรื่องจริงนะคะประสบการณ์เห็นมาอยู่เมืองนอกยี่สิบยี่สิบเอ็ดปีเห็นทุกอย่างอ้าวเนาะพวกที่อยู่เมืองนอกก็ไปเล่นคาสิโนอ้าวคากันกับผัวแล้วปะนี่เอาเงินนะคะความสุข Vivi ก็คือการทำอาหารนะคะวันนี้ใครอยากมีเส้นยกมือขึ้นไม่รู้ว่าใครเด็กๆข้างบ้านเรียกร้องมาอันนี้หมี่ซัว Vivi จะทำหมี่ซัวหมี่ซัวนี้เป็นคน หมี่ซัวมาจากหมี่จีนใช่ไหม เรารักการทำอาหารเราก็มีความสุขค่ะ คนไทยจะเป็นซอส ซอสสำเร็จ ขายแค่ซอสไทยก็รวยแล้ว ซอส ซอสอะไรพะแนง ซอส ซอสไทย ซอส แกงเขียวหวาน เห็นไหมบริษัทนี้เขารวย โภคภัณฑ์เขารวยทุก นะคะ อันนี้คือ มาเลยเพื่อน <laughs> บางครั้งก็อยากสะกิดสะกิดนะ ลวกเส้นแล้วนะคะ มี ก่อนใครที่ทำ เคล็ดลับง่ายๆ มีซัว มีซัวว่าซั่น ผัดหมี่เหลือง เราต้องไปลวกก่อนแล้วก็อันนี้ไงไปใส่ถาด ลวกเสร็จแล้วก็เทลงกรองน้ำไว้สำเร็จ ป้าดมันเยอะอย่างนี้จะไป เราผัดให้เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ คน มันง่ายนะเหมือนผัดไทยใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นหมี่ซัว มีเหมือนคนจีนเขาเรียกหมี่ซัว ไม่รู้ซัวอะไร การเตรียมนะผัก <laughs> ผักกวางตุ้ง วันนี้ผักกวางตุ้งไม่มี มันเหลืออยู่นิดหน่อย ผักกวางตุ้งจากสวน มันไม่สวยแต่มันเป็นผักธรรมชาติไง ตัวนี้ ฝนตกก็จะมีหอยมากินผัก แล้วก็มาล้างให้สะอาดเตรียมผัดหมี่ซัวนะคะ จะมีหอมกระเทียม กระเทียมไทย สมุนไพรไทยนี้ สุดยอดนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอหาหมาว่าซั่น ไม่ต้องไปหาหมอยาก ถ้าเรามี อันนี้ต้นหอมก็จากสวน Vivi ปลูกเองค่ะ หอมเดี๋ยวจะพาไปดู มีหอมเราเตรียมไว้แล้ว เราอยากเติมผัก มีแครอท มีพริกหวาน สีสันพริกหวานสวยงาม หอมกระเทียมเห็นไหม สมุนไพรไทย อ้าว อันนี้อะไร <laughs> หัวเหลือแต่หัว จองหัว เมื่อวานทอดปลาทูป้าดมาเสียบแต่พี่น้อง ยุ้มยุ้มกินไปแล้วสองตัวเลยอยู่หนึ่งตัว <laughs> เมื่อวานทอดปลาทูป้าด นอนขึ้นอืดเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายก่อน ทอดปลาทูข้าวเหนียวเมียมันเหลืออยู่ตัวเดียว เหลืออยู่หนึ่งตัวนะคะ สองหัว จองหัวนะคะ Vivi จองหัว สมัยก่อน จองหัว <laughs> สมัยก่อนเนาะ เราไม่รู้อะไรหรอก เราเป็นเด็กๆ พ่อแม่ซื้อปลาทูมาวางไว้เรา ก็แย่งกัน คนพี่ก็บอกว่าฉันเอาหาง คนน้องคนกลางก็บอกว่าจะเอาท้องเอาตรงเนื้อ แล้วเขาบอกว่าเหลือหัวเอาไว้ Vivi ว่าสันเอาคือไว้ ก็เลยกินหัวปลาทุกวันนี้ค่ะ มีคนบอกว่าถ้ากินหัวปลาทูแล้วจะได้บินไกลอุ้ย คือว่าจังสันเนาะ <laughs> คือโบราณแท้เนาะ ได้บินมาไกลจริงๆค่ะ ไม่นึกไม่ฝันวาสนาคนแข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งเรือแข่งพายแข่งไม่ได้ ไม่คิดว่าจะได้บินมาเมืองนอกเนาะ ว่ามีค่าเครื่องบินดอกสมัยก่อนน่ะ นะคะ เราทำดีเราเป็นคนดี บารมีก็จะคุ้มครองเรานะคะ ไปไปดูวิธีผัด หมี่ซั่วหมี่ซั่ว ใครอยากมีเส้นยกมือขึ้น ใครอยากมีเส้นต้องกินเส้นนะคะก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย สารพัดเส้น มาม่าได้ไหมได้ เพราะว่ามาม่าก็มีเส้น นะคะ มาม่าเราก็อย่า <laughs> มาม่ากินวัน ใครเนาะเขียนมามาม่ากินวันหวยออก ถ้าไม่ถูกหวยก็กินมาม่าเอา พวกเจ้าก็ได้เนาะอืม ไป Vivi ไม่เล่นการพนัน นะคะทุกชนิด ไม่เล่นการพนัน เราจะเก็บเงิน เราจะอยู่แบบธรรม คำว่าพอเพียงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้รวยนะจ๊ะ ไปเลยไปผัด ไปผัดหมี่ซัวก็จะมีหอมกระเทียม ตั้งไฟก่อนหอมกระเทียม แล้วก็จะเอาหมี่ซัวลงนะคะอ๋อหอม ปลาทูเราอยู่หนึ่งตัว ใส่กระเทียมเคล็ดลับ หอม หอมแดงหอมแดงหอมแดงผัดหมี่ซัว ผัดให้หอมเหลืองๆค่อยเอาหมี่ซัวลงไปนะจ๊ะ เคล็ดลับในการทำอาหาร สวยรวยเก่ง ฉลาดแล้วก็ต้องเฉลียวนะคะ Thank you ตั้งก็เชิญสามีบอกว่า ฉันโชคดีจังเลยได้มีภรรยา ไม่ เล่นทุกอย่างได้ภรรยาจากธรรมชาติใช่ไม่เคยเล่น เวลากลับบ้านก็จะตรงไปบ้านเลยค่ะตรงไป Vivi มีบ้านสวนขอนแก่นโอ้ยโสเสียดายบ้านสวนพ่อแม่ ก็เสียหมดแล้วยังไม่มีใครดูแลให้เลย จากบ้านนะ เราจะคิดดีทำดีแล้วไม่ไปเบียดเบียนใครแล้วก็เป็นผลดีต่อเรานะคะ แล้วก็อย่ามาขู่เด้อ ย่านที่ฉันบอก ถ้าไม่เก่งจริงไม่แม่ ถ้าไม่เก่งไม่เจ๋งจริงมาอยู่กับฝรั่งไม่ได้หรอกค่ะ ฉะนั้น Vivi ก็จะทนเพื่อครอบครัวเพราะว่าเรา เราเรามันเป็นวงจรอีกวงจรหนึ่งเราเป็นชีวิตหนึ่ง <laughs> เรา เนาะอายุหกหกสิบสองปีนี้ทำไม่เคย มีเรื่องมีราวกับใครนั่นแหละ สิ่งที่ลูกชายห้ามบอกว่าอย่าลงไปเล่นกับพวกโซเชียลที่ไม่ ว่าเป็นภาษีภาษาบ่มีไปด่ากันไปด่ากันมาไม่มี ไม่มีอนาคตอนางอ ลูกเขาห้ามนะคะกว่าจะส่ง เนาะเราชีวิตคนเรา Vivi เป็นคนสู้ชีวิตนะคะกว่าจะส่งลูกจบปริญญาตรีใช้เงินสดๆหมดไปกี่ล้านบาท กว่าจะจบหมอจบหมานั่นนะ หมอหมาหมอหมาว่าซั่น เหลืองหรือยังเปิดไฟหรือยังพอเหลืองเสร็จเราก็เอาเส้นลงเลยค่ะ เราผัด Vivi เป็นคนใจดีถ้าเราทานไม่หมดเด็กๆชอบ อันนี้มันเป็นหมี่เหลือง ผัดแบบธรรมชาติใส่ ใส่ผักเราก็จะได้ หอมยางเหลืองยาง นะคะพอ พอ อันนี้กระเทียมสามกลีบหอมหัวแดงพอ มันจะทำให้หมี่หอมหอมนะคะ พอหอมกระเทียมเริ่ม วิใส่กระเทียมสอง สองสามกลีบให้มันกบ เทคนิคในการ ดับกลิ่นหอมปลาทูออกไปหน่อยปลาทู เมื่อวานกินปลาทูทั้งวัน <laughs> แต่มันก็อร่อย กับข้าวเหนียวยุ้ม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  ความสุขคนเรานะคะอย่าเบียดเบียนกันนะ อย่ารู้ว่าคนอื่นจะไม่รู้อุ๊ย บ้านมันคือเยอะแท้ ถ้ามันเยอะอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ มัน หนึ่งแพ็คมันเยอะมาก โอ้ยเอาไว้ผัดมันเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะ จะตัดออกวิธีเอามือนี่แหละยุมตัดออก พอหอมกระเทียมเสร็จเราก็จะเอาหมี่ลงเลยนะคะ ผู้ใดอยากกินมาแน่มาอยู่กับ Vivi แน่เรียกให้กิน มามา หมี่ซั่วเราผัด ส่วนที่เราลวกเอาไว้เราก็เอาไว้ทำวันหลังก็ได้ เราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ผัดหมี่ซั่วหมี่ซั่ว วันนี้เราทำ มันเส้นมันยาวมาก คนจีน ใครอยากมีเส้นมีสายก็ นะคะ นี่เส้นที่ลวกเอาไว้แล้ว เราก็เอาไว้ทำ วันหลังได้เส้น เส้นยาวยาวเนาะ เห็นไหมก็เหมือนคนจีนเขาชอบมีเส้นมีสาย ปืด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 เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเส้นนี้ นะคะ เราลวกเสร็จแล้วไว้ทำก๋วยเตี๋ยว ผัดผัดไป ผัดผัดไปเอาไว้ทำอย่างอื่น ก็ไม่มีอะไรมากมายเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนิดเดียวนะคะเราก็จะผัดไป เรา จะผัดหอมเสร็จ ไปอยู่ฝั่งโน้นก่อนเราจะเอาอันนี้ลงเราจะเอาใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ สร้างสีสันให้กับ สร้างสีสันให้กับ นะคะผัดไปเรื่อยๆผัด ใส่แครอทเด็กๆเขาจะชอบ แครอทมีวิตามินซีสูง บำรุงสายตา นะคะการทำหมี่ซั่วหมี่ซั่ว มีซั่วมีเส้น มีซั่วมีเส้นอันนี้เป็นน้ำ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปแล้วอันนี้ใส่ นิดหนึ่ง หนึ่งช้อน ซอสหอยอันนี้เป็น น้ำ special เทคนิคมันจะหอม น้ำไวน์ขาวสำหรับ kochen นะคะไม่ใช่ให้ดื่ม เติมไม่ให้ ไม่ให้มันแห้ง พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำลงไปพริกพริกไทยดำเอามา สำหรับคนที่ลดคอเลสเตอรอลพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำลงไปเอ้า ปลาทูหลบก่อนก็ได้ปลาทูหลบหลบหลบหน่อยหลบแม่หน่อยปลาทูปลาทู เอาปลาทูเข้าไปอบก่อน หลบแม่หน่อยปลาทูจ๋า Vivi ไม่ใส่ไข่นะคะ เพราะอันนี้ก็คือหมี่ซั่วก็คือเขาจะทำจากไข่กับแป้งนั่นแหละ ก็มันก็ ผัดแบบธรรมชาติเราใส่ สีสันเราใส่ผักเราใส่ หอมกระเทียมมันก็อร่อยแล้วจ้ะ มันก็อร่อยแล้วค่ะ เตรียมจานเตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟ จานนี้ขึ้นแท่นแล้วสิเนาะ บางคนก็เข้า ก็จะใส่นะ ซอส ซีอิ๊วขาวแค่นี้มันง่าย เห็นไหมเขาผัดขายเขาผัดจนร่ำจนรวย คนจีนเขา ง่ายแต่มันอร่อยอ่ะทำไมใครไม่ใครจะเขาจะอยากไม่ อยากผัดเส้นขายดูซิมันหอมมากเลย หอมแล้วก็อร่อยมาก อันนี้สำหรับคนจะเส้นยังเหลือเยอะนะคะ เราจะผัดทุกวันให้เป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ คนเข้าไป บอกให้ก็ได้ สิ่งไหนดีแล้วก็รับกันไปนะคะ ว่าเคล็ดลับแลกเปลี่ยนกันง่ายๆ เดี๋ยวเปิดไฟเร่งผัดร้อนๆแล้วก็ลงเลยเหมือนผัดไทยนะ เปิดเตาก่อนร้อนๆแล้วก็ฟาดบึ้มเลยนะคะ ฟาดบึ้ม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  รอแล้ว ใส่แครอทสีสัน บางคนจะใส่นี่ไง นี่ก็จะมีหอม แค่นี้มันก็อร่อยแล้ว คือหอมแต่ก็หอมแท้ อันนี้ผัก คนจีนนะเขาจะทำผักกวางตุ้ง ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาจะมีผักอันนี้ ผักอะไรนะคะ ผักลับใช่ไหม เขาใส่ผัก ก็จะใส่ผักลงไปเลย กวางตุ้ง ใส่กวางตุ้งลงไปในการทำ คนจีนเขาชอบใส่กวางตุ้ง นี่สำหรับจานเดียวเห็นไหม เสียบบ่พวกเจ้าว่า เฮ้ย บุยบุยบุย เฮ้ย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ นี่แหละค่ะ ที่ทำ เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ เพราะว่าไม่ได้ใส่พริก พริกแยกกันนะ พริกน้ำปลาเราไป พริกน้ำปลาเราไปปรุงเองนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ เด็กๆเขาจะชอบแบบนี้ค่ะ มันง่าย ใส่กวางตุ้ง ใส่ผักกวางตุ้งลงไปแล้วก็ สีสันแครอททำให้เป็นสีส้ม สีสันสวยงามนะคะ พริกหวานใครอยากใส่ก็ใส่พริกหวาน นะคะพริกหวานใครอยากใส่ก็ใส่ ตกแต่งด้วยพริกหวานพริกพริกดอกไม้พริกพะนาวก็ พริกหวานก็ใส่เราอยากใส่แล้วก็ใส่ได้พริกหวาน แต่เด็กๆนะคะในการจัดจาน ทำให้มันน่าทานใช่ไหมคะ ไปเลยจบครบเสร็จ ไปเลยค่ะเพื่อน ปิดไฟ ป้าคือหอมแท้คือหอมแท้คือหอมแท้ น่าทานไหมคะดูสิ หน้าตาน่ารับประทานไหม พริกว่ะไปไปแต่งจานเลย มีซั่วมีซั่วมีซั่วคนจีนเขาชอบ โปรฟีนะคะ ถ้า Vivi ทำกับข้าวไม่เก่งฝรั่งเขาก็ไม่ยอมรับ สวยรวยเก่งอะยังวะ สวยจน เราต้องพูดเป็น สิริมงคลใช่ไหม จะจนจะรวยมันก็อยู่ที่ใจ ป้า ป้าก็เป็นจะแซ่บแท้ว่าซะ นี่เสร็จแล้วค่ะไปดูกันเลยผลงาน มีซั่วยังเหลืออีกเยอะมีซั่วผัดจั่วๆแล้วไปปรุงอันนี้เด็กๆชอบนะคะใส่ผักกวางตุ้ง น่าทานมากค่ะอยากปรุงด้วยพริกป่นค่ะอยากปรุงด้วย น้ำตาลแค่นี้ค่ะมีซั่วทาน ทานง่ายๆใส่ผักอย่างนี้ก็อร่อยมากนะคะ เพื่อแค่เรามีผักจากสวน แถมแถม มีซั่วเสร็จแล้วค่ะ ไปเลยขอบคุณเพื่อน ไอเดียดีๆเราก็มาแลก